คลิปนี้เรามาทำหนังสือแจ้งประกาศขยายเวลาการจัดเก็บภาษีพศสองห้าหกหกกันนะครับอันดับแรกนะครับเมื่อท่านได้รับหนังสือขยายเวลาจาก กรมแล้วนะครับท่านก็จะเห็นข้อความเป็นในเชิงของหนังสือสั่งการนะครับว่ามีการขยายเวลาไปอีกประมาณสองเดือนนะ ส่วนท้ายของหนังสือนี้ก็จะแนบประกาศของกระทรวงมหาดไทยมานะครับ การประกาศของกระทรวงมหาดไทยนั้น ค่อนข้างที่จะมี เหตุผลในการอ้างค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มาดูเนื้อหา นะครับเนื้อหาก็คือการขยายตั้งแต่การจะทำบัญชีรายการที่ดินนะครับก็คือ เป็นเอกสารฉบับแรกนะครับของการเริ่มต้นปีภาษีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นการประกาศประเมินราคาทุนทรัพย์นะครับต่อมาก็จะเป็นการแจ้งประเมินนะฮะ ต่อไปก็เป็นกำหนด เวลาเสียภาษีนะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็คือ จะขยายทุกขั้นตอนไปสองเดือนนะฮะ ทีนี้เมื่อเราได้รับทราบหนังสือลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับถ้าเราพิจารณาดีๆก็จะเห็นว่าการประกาศตัวนี้ ก็จะส่งผลดีให้กับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกแห่ง รวมถึงชาวบ้านด้วยนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะส่งต่อข่าวนี้ให้กับชาวบ้านได้รับทราบด้วยเนื่องจากมีผลต่อการวางแผนในการเสียภาษีของชาวบ้านด้วยนะครับซึ่งเป็นคุณหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับชาวบ้านนะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำหนังสือกันนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องทำประกาศก่อนเนาะ เหตุผลที่ผมทำประกาศกับหนังสือคนละตัวกันก็เพราะว่าระยะกั้นหน้ากั้นหลังของหนังสือกับประกาศไม่เท่ากันนะครับถ้าทำไปในไฟล์เดียวกันก็มันก็ไม่ถูกต้องตามหลักสารบัญนะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับอันดับแรกนะครับเรื่องประกาศนี้เราก็จะอ้างถึงเรื่องเดียวกันเลยนะครับของประกาศกระทรวงนะครับ ส่วน เหตุผลในการประกาศนั้นอันนี้เหตุผลของเราเนี่ยต่างจากของกระทรวงนะครับเพราะว่ากระทรวงเนี่ยท่านก็จะมีเหตุผลของท่านค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แต่ของเรานั้นแค่ทำตามหนังสือสั่งการเพราะฉะนั้นเราก็อ้างหนังสือสั่งการ นิดเดียวก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเขียนเยอะนะฮะ โอเค ในส่วนของเนื้อหานะครับเนื้อหานี้เรายังคงเดิมนะครับก็คือประกาศเช่นไรเราก็ เอาเนื้อหาจาก ประกาศนั้นนะครับมาวางไว้ทั้งหมดนะครับท่านก็จะได้ข้อความที่เนื้อหาเดียวกันนะฮะ ก็โอเคไม่มีอะไรมากนะครับ อันดับแรกเมื่อท่านได้ไฟล์ตัวนี้ไปนะครับท่านก็ไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นของท่านเสียนะครับวิธี เปลี่ยนชื่อนะครับให้ท่านคลิกขวานะครับแล้วก็ Copy คัดลอกนะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับแทนที่นะครับด้านขวามือบนนะครับท่านกดเข้าไป อ่าแล้วก็ท่านก็ คลิกขวาวางนะครับ อ่าแล้วก็ เป็นอบทอะไรนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับอ่าอย่างเช่นของผมสมมุติว่าเป็นบ้านนอกพัฒนานะฮะ อ่าเมื่อใส่ไปแล้ว ก็กดแทนที่ไปเลยนะครับ มันก็จะบอกว่าเสร็จ เสร็จทั้งหมดแล้วเราได้ทำการแทนที่สามครั้งนะครับแล้วก็ตอบตกลง อ่าโอเค อ่าตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อของท่านแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นเทศบาลนะครับให้ท่านคลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอก แล้วก็ไปที่เดิมนะครับไปที่เดิมแล้วก็วางแผนที่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเปลี่ยนเป็น ถ้าเป็นเทศบาลตำบลก็เปลี่ยนเป็นเทศบาลไปเลย เทศบาลตำบลนะครับ ถ้าเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนครอันนั้นก็ท่านก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะ จากข้อความองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยนเป็นเทศบาลตำบลนะครับแล้วก็กดแทนที่ก่อนที่จะกดแทนที่นะครับให้ท่านคลิก คุมดำนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดแทนที่เข้าไป มันก็จะบอกว่าเราได้แทนที่ไปแล้วสองตำแหน่งนะครับกดใช่ แต่รวมทั้งหมดเนี่ยสามที่ นะครับ โอเคแล้วก็ปิด ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเทศบาลนะครับ ตำบลบ้านนอกพัฒนานะครับเสร็จแล้ว อ่าทีนี้ก็มาถึงเรื่องขั้นตอนการปริ้นนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นสำเนาคู่ฉบับนะครับอ่าผมทำไว้สองอันนะครับอันแรกก็ อ่าถ้าถ้าเป็นต้นฉบับก็ติดไว้ที่ประกาศนะครับ อ่าส่วนสำเนาคู่ฉบับอันนี้ก็เอาไว้จัดส่งให้อ่าผู้ใหญ่บ้านนะฮะทีนี้เวลาปริ้นให้ท่านปริ้นตัวนี้ไปก่อนนะครับเสร็จแล้วปริ้นครั้งที่สองให้ท่านคลิกขวาลบหรือว่าตัดออกไปเลยนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่าง อ่าแค่นี้ท่านก็จะได้ต้นฉบับของประกาศฉบับนี้แล้วนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็คือประกาศนะครับอ่าผมปิดไปก่อน อ่าต่อมามาดูหนังสือนะครับ อ่าตัวหนังสือนี่ตัวลักษณะเดียวกันนะครับ ก็อ้างถึงและก็สิ่งที่ส่งมาด้วยและก็ขั้นตอนนี้ ให้ท่านทำเหมือนประกาศ ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วิธีการสั่งปริ้นก็อันเดียวกันนะฮะ ส่วนหนังสือข้อความนี้ผมก็ เรียบเรียงไว้แล้วนะครับท่านจะไปแก้ก็แล้วแต่ท่านนะฮะ โอเคอันนี้ท่านก็ไปแก้เป็นของท่านเองอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ